ค่ะเพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะคะ ตอนนี้นะคะพลอยอยากจะมาให้ความรู้เรื่องเออการสมัครแอร์นะคะ ในฐานะที่เคยเป็นแอร์มาประมาณห้าเกือบห้าปีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ลาออกแล้วแล้วก็เห็นอะไรหลายๆอย่างในสายการบินนะคะ เลยสามารถมาเล่าประสบการณ์ที่อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังสมัครอยู่นะคะ ก็ตอนนี้ถ้าใครคิดว่าตัวเองนะคะ มีความสามารถพอเรื่องด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษที่สามารถสื่อสารได้รู้เรื่องสำเนียงไม่ต้องเป๊ะมาก แต่ว่าขอให้เข้าใจแล้วก็พูดด้วยความพยายามอย่างเต็มที่นะคะ ก็ อยากจะบอกว่า ให้ไปสมัครเลยค่ะ การสมัครบ่อยๆนั้นจะทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้น และทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ เราเคยรู้จักแบบเพื่อนคนนึงนะคะ ที่เขาสมัครแอร์มาประมาณหกปีค่ะ ซึ่งมันก็เป็นระยะเวลาหกปีอะแกหกปีแกคิดดูว่าถ้าสมมติเขายกเลิกไปในปีที่ห้ากับอีกเอ่อสิบเอ็ดเดือนอย่างเงี้ย เดือนที่สิบสองอะแกเขาจะมีโอกาสแบบได้เป็นแอร์ แล้วเขาก็จะไม่ได้ถ้าเขายกเลิกไปก่อนนั้นใช่ไหม เออตอนนี้นะคะที่ใครที่กำลังสมัครอยู่นะคะ เราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอให้เตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ แล้วก็ในวันที่ไป walk in นะคะ ขอให้จัดเต็มค่ะ จัดเต็มยังไงก็คือแต่งหน้าให้จัดเต็ม ผมให้จัดเต็ม แล้วก็ชุดนี่คะ ถ้าถ้าใครตัดได้ก็ก็ตัดค่ะ คือเอาชุดที่แบบเหมาะกับเรานะคะ สีที่เข้ากับผิวของเรา ไม่จำเป็นต้องเป็นสีที่คนบอกว่าสวยนะคะ แต่ว่าเราใส่แล้วมั่นใจ ส่วนผมแล้วก็หน้านะคะ ถ้าใครที่ทำหน้าเอทำแต่งหน้าเป็น ทำผมเป็นนะคะ ก็สามารถทำเองได้ค่ะ แต่ว่าต้องมั่นใจนะคะว่าทำแล้วสวย เออ เพราะว่าพอไป walk in ใช่ไหม เพื่อนก็จะเจอคนที่แบบเฮ้ยแก นี่มันออกมาจากแบบว่า French Couture หรืออะไรแบบนี้ มันจัดเต็มแบบลิปเต็มหน้าเต็มอะไรเต็ม ซึ่ง มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการเสริมความมั่นใจของของเราในการที่จะไปแข่งขันกับคนอื่นๆหลายๆคนนะคะ เราต้องโดดเด่นค่ะ แล้วก็สีเล็บก็เช่นกันสีเล็บกับสีสีของเสื้อที่ไปสมัครนะคะ ก็ควรจะเป็นสีที่เข้ากับสีผิวของเราและรองเท้า รองเท้าควรจะเลือกคู่ที่เราใส่แล้วสบาย เดินได้สะดวก ไม่ใช่หนึ่ง สอง สามสะดุดล้มจบค่ะ ก็ต้องเดินต้องแล้วใครถ้าเดินไม่สวยนะคะ ก็ต้องไปฝึกเดินให้สวยๆนะคะ เราก็เดินไม่สวยนะคะ แล้วเราตอนเราสมัครเราก็ฝึกเดินให้สวยค่ะ มันเป็นการขายของในเวลาสามวิ เราก็ต้องทำให้ดีใช่ป่ะ เออ สำหรับที่ สำหรับคนที่กำลังสมัครตอนนี้นะคะ ยังแบบขาดความมั่นใจแบบไม่มั่นใจอะไรนะคะ ทำไปเลยค่ะ เพื่อนสมัครไปเลยค่ะ เพื่อนจะได้หรือเพื่อนไม่ได้นะคะ มันก็ อืม เดี๋ยวมันก็รู้กันเองค่ะ ถึงไม่ได้เราก็ต้องเอาให้ได้ค่ะ มันต้องมีวันหนึ่งที่ได้ถ้าเราไม่ล้มไม่ล้มเลิกนะคะ มันต้องได้ค่ะ เรามั่นใจ อ่า สำหรับใครที่ อืม จะบอกว่าอะไรเดีย เอ่อ ตอนนี้นะคะกำลังเตรียมตัวนะคะ ก็ขอให้ใช้เวลาที่ผ่านไปนะคะ ในการรอที่บริษัทเขาจะมารับสมัครอ่ะ ขอให้ช่วยกันฝึกภาษาอังกฤษให้แบบให้พร้อมนะคะ เตรียมพร้อมสำหรับโอกาสที่มันจะมาถึงนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาสมัคร เอ่อ เขาจะมารับสมัครอาทิตย์หน้า เดือนหน้า สามเดือนหน้า สี่เดือนหน้า ถ้าเรามีความพร้อมนะคะ ลุยค่ะ ทุกคนทำได้นะคะ เรามั่นใจค่ะ ก็สำหรับคำแนะนำเราก็อยากจะบอกแค่นี้นะคะ สำหรับมีสำหรับคำถามเพิ่มเติมถ้าใครมีนะคะ ก็สามารถเม้นกันเลยค่ะ หรือว่าสอบถามมาหลังไมค์ได้ค่ะ ถามเราได้นะคะ เราใจดีเราบอกทุกอย่างค่ะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย.